กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 23 ธันวาคมปี 2024 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีเรื่องราวของดรูว์ แมคอินไทร์ครับทัวร์นาเมนต์ Intercontinental แล้วก็เรื่องราวของ Judgment Day กับ Damian Priest อีกแล้วนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยดรูว์ แมคอินไทร์ ดรูว์ แมคอินไทร์บอกว่าหลังจาก Hell in the Cell ฉันไม่เคยเจ็บปวดขนาดนี้เลยในชีวิตฉันต้องเย็บถึง 16 เข็มบนหัว แถมหลังแทบจะหักเพราะตกลงไปบนบันไดเหล็ก แล้วฉันก็กลับบ้านไปที่สกอตแลนด์ เหตุผลที่ฉันกลับไป และฉันเนี่ยไม่ชอบพูดเรื่องนี้ในที่สาธารณะเท่าไหร่ เพราะมีสมาชิกในครอบครัวของฉันคนหนึ่งเสียชีวิต บางคนคงรู้สึกเห็นใจฉันตอนนี้ใช่ไหม อาจจะมีคนในห้องล็อกเกอร์พูดว่า ฉันไม่รู้เลย แต่ถ้าคุณใส่ใจสักนิดคุณน่าจะถามว่าฉันหายไปไหน ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา รู้ไหมว่ามีคนโทรหาฉันเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ หรือถามว่าฉันเป็นยังไงบ้างทั้งจิตใจและร่างกาย จากความรุนแรงของ Hell in the Cell กี่คน คนเดียวเท่านั้น ตลอด 17 ปีที่ผ่านมาฉันถูกทำให้เชื่อว่าพวกเราทุกคนในห้องล็อกเกอร์เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความสุข เราคือพี่น้องที่เดินทางไปรอบโลกด้วยกัน ใช้เวลาร่วมกันมากกว่าครอบครัวจริงๆของพวกเรา แต่มันก็แค่เรื่องหลอกลวง พี่ชายของฉันจอห์นที่สกอตแลนด์ไม่เคยแทงข้างหลังฉันเพื่อแย่งตำแหน่งของฉัน แต่คนอย่างจิมมี่ เจ และเซมิเซนจะทำแบบนั้นแน่นอน พวกเขาแค่พิสูจน์สิ่งที่ฉันคิดไว้แล้ว หลังจากสิ่งที่เลวร้ายที่เจและครอบครัวของมันทำกับฉัน ตอนนี้มันมาบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว ทำสัญลักษณ์มือโง่ๆที่ไม่มีความหมายอะไร และทุกคนก็ลืมสิ่งที่มันทำไปหมด นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ ฉันมอบทุกสิ่งทุกอย่างของฉันให้กับพวกนายมากเกินไปด้วยซ้ำ แล้วพวกนายก็ทรยศฉัน เพื่อไอ้คนที่หายหน้าไปจากที่นี่หลายปี คนที่เคยบอกคนดูอย่างพวกนายเนี่ยไสหัวไปให้พ้น ฉันเชื่อว่าในส่วนลึกของพวกนายยังเชื่อในตัวฉัน และพอแบบนั้นฉันจึงเชื่อในตัวพวกนายเหมือนกัน ตอนที่ฉันเสียเลือดใน Hell in the Cell และเมื่อฉันไม่อยู่ ทุกคนก็ลืมฉันทันที ดังนั้นจากนี้ไปฉันจะไม่มอบอะไรให้ใครอีกต่อไป และฉันจะเป็นฝ่ายแย่งชิงทุกอย่างมา และฉันจะพูดความจริงต่อไป ความจริงก็คือตัวร้ายที่แท้จริงใน WWE ก็คือโรมันเรนและเซียมพัง โรมันเรนทำสิ่งที่เลวร้ายกับทุกคน แล้วมันก็ไปพักร้อน มันกลับมาและทุกคนก็เชียร์มัน แล้วพอแม่งดีดนิ้วไอ้พวกสมุนก็กลับไปอยู่ข้างมันทันที น่าสมเพช ฉันขอแนะนำให้ทุกคนที่เคยทำผิดกับดรูว์ แมคอินไทร์นอนหลับโดยเปิดตาข้างหนึ่งไว้ เพราะว่าฉันเนี่ยจะมาตามล่าพวกนาย เซมิเซนเปิดตัวมานะครับ เซมิเซนบอกว่าดรูฉันเข้าใจที่นายโกรธและนายไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อฉันก็ได้ นายอาจจะคิดว่าทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเอง นั่นก็ไม่เป็นไร แต่ฉันจะบอกนายอย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนายระหว่างที่นายอยู่สกอตแลนด์ ฉันก็คิดเหมือนทุกคน คิดว่านายกำลังพักฟื้นจากหนึ่งในแมตช์ Hell in the Cell ที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ ฉันรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ฉันรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนในห้องแต่งตัวคิด และฉันรู้ว่านั่นก็คือสิ่งที่แฟนๆทุกคนคิด เข้าใจไหม ดังนั้นไม่ว่านายจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นาย แต่ขอพูดตรงๆสักหน่อย นายพูดถึง 17 ปีของนาย หรือ 22 ปีในวงการก็แล้วแต่ ทุกสิ่งที่นายพูดมาเนี่ยฉันผ่านมาหมดแล้วเหมือนกัน นายอยากจะพูดถึงความสูญเสีย ฉันก็เคยสูญเสียเหมือนกัน เชื่อฉันสิ ฉันเคยสูญเสียบางสิ่งที่จะต้องเก็บไว้ข้างใน และจะต้องไปทำงานในสัปดาห์เดียวกัน นายพูดถึงการเสียสละ งานวันเกิด งานแต่งงาน หรือแม้กระทั่งงานศพที่นายควรจะไป แล้วนายไม่ได้ไป ฉันก็ผ่านมาหมดแล้ว ฉันพลาดทั้งหมดนั่นทำให้ภรรยาของฉัน ลูกของฉันต้องเจอกับความเครียดโดยไม่จำเป็นเหมือนกัน แต่รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่านี่คือชีวิตที่นายและฉันเลือกเอง เราคือ WWE Superstar และเราควรจะรู้สึกโชคดีที่ได้เป็นนักมวยปล้ำของ WWE นายคิดว่านี่เป็นเรื่องของนายคนเดียวเหรอ หรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องของฉันคนเดียว รู้ไหมว่ามีใครอีกที่มีเรื่องแบบนี้ ทุกคนที่นั่งอยู่ในสนาม คนทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้าน เด็กๆที่ต้องดิ้นรนที่โรงเรียน คนที่จะต้องเจอกับปัญหาในที่ทำงาน ปัญหาทางร่างกาย พวกเขาทุกคนมีความสูญเสีย พวกเขาก็ต้องเสียสละเหมือนกัน แต่พวกเรายังลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันเพื่อให้มันผ่านไปได้ โดยไม่ชี้นิ้วโทษคนอื่น แต่นายกลับมาชี้นิ้วใส่พวกเขาแล้วบอกว่าพวกเขาลืมนายงั้นเหรอ คนดูพวกนี้ไม่ได้ลืมนาย พวกเขาสร้างนายขึ้นมา แต่นายยังคิดว่าทุกอย่างเนี่ยหมุนรอบตัวนายอยู่ใช่ไหม เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่นายเป็นเด็กมีคนบอกนายว่านายคือคนที่ถูกเลือก แต่ฉันมีข่าวใหม่มาบอกว่าดรู แค่เพราะว่านายโกรธมันไม่ได้ทำให้นายพิเศษขึ้นมา และตอนนี้นายยังคิดว่าทุกอย่างที่คนอื่นทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนายงั้นเหรอ ฉันบอกเลยนะว่าสิ่งที่จิมมี่ทำไม่เกี่ยวกับนาย สิ่งที่เจทำไม่เกี่ยวกับนาย สิ่งที่เซมิอูโซทำไม่เกี่ยวกับนาย แต่ถ้านายอยากเดินไปทั่วพร้อมกับความโกรธในตัวแล้วชี้นิ้วใส่พวกเขา ใส่ฉัน ใส่จิมมี่ ใส่เจ ใส่เซียมพังใส่โรมันเรน หรือว่ายังโกรธเรื่อง Bloodline มาตลอด ก็เอาเลย ไม่มีใครหยุดนายได้ แต่ถ้านายอยากมีปัญหากับ Bloodline ฉันไม่มีปัญหาเลยที่จะเป็นปัญหาของนายตรงนี้ และพร้อมที่จะเจอกับนายบนเวทีนี้ตอนนี้เลย ดรู แมคอินไทร์บอกว่า นายอยากรู้ความจริงเหรอ มันไม่ใช่แค่ความโกรธ ความโกรธของฉันเนี่ยมันมาจากความเจ็บปวด และฉันไม่เชื่อในสิ่งที่นายเพิ่งเห่าออกมาทั้งหมด นั่นคือความจริงของนาย ใช่ มันเต็มไปด้วยความรู้สึก แต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด นายเก่งเรื่องบิดเบือนความจริง นายสามารถบินกลับไปหาครอบครัวของนายได้ทุกๆสุดสัปดาห์ อยู่กับพวกเขา ฉันอยู่คนละซีกโลก คนในบอสตันเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน พวกเขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวตลอด 24 ชั่วโมง ฉันไม่มีความหรูหราแบบนั้น ดังนั้นฉันจะสงบสติอารมณ์ ฉันจะมองหน้านายตรงๆ แล้วบอกความจริงเกี่ยวกับนาย ทำไมนายถึงอยากสู้กับฉัน นายรู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว พวกเราสู้กันมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งและนายไม่เคยชนะดรู แมคอินไทร์ ฉันขอแนะนำเลยเพราะว่าฉันได้ยินมาว่านายยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ 100% ฉันเห็นลูกเมียของนายอยู่หลังฉาก ฉันแนะนำให้นายเดินกลับไปหาพวกเขาจับมือพวกเขาแล้วเดินออกจากสนามไป เพราะจากทุกคนใน Bloodline นายคือคนที่ฉันกังวลน้อยที่สุดแล้ว เซมิเซนบอกว่า นายพูดถูกในบางเรื่อง ถ้าพูดถึงสถิติแพ้ชนะ ใช่ ฉันเอาชนะนายไม่ได้ และฉันไม่ได้ฟิต 100% มาหลายสัปดาห์แล้ว และนายก็คงพูดถูก การตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด คือการกลับไปพักฟื้นที่บ้าน ฉลองช่วงวันหยุด พยายามฟื้นตัวให้หายดี แต่รู้ไหม ฉันอยากจะซัดหน้านายมากกว่า เซมิเซนพยายามอัดดรู แมคอินไทร์แต่ว่าโดนสวนกลับไปนะครับ ก่อนที่เจอูโซเนี่ยจะออกมาช่วย แต่ภาพมาที่เพียวฟิวชั่นเข้ามาหาอดัมเพียสซอนยาดิเวลบอกว่า เอาล่ะ อดัม ฉันมีธุระไม่เยอะ ไคลี่เซนโดนพวกเราจัดการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้ที่ของเธอในทัวร์นาเมนต์เนี่ยว่างอยู่ ฉันอยากได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ อดัมเพียสบอกว่า ถามจริง รู้ไหมซอนยานั่นเป็นความคิดที่แย่มาก พวกเธอลอบทำร้ายไคลี่เซนแล้วอยากมาแทนที่เธออย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย มีสมองกันสักนาทีหนึ่งได้ไหม คนที่จะมาแทนไคลี่เซนได้คืออีโอสกายต่างหาก ตัดภาพมาคู่แรกครับ Intercontinental หญิงทัวร์นาเมนต์อัลบาไฟเจอกับอีโอสกายเจอกับนาทาเลีย ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีฝีมือที่ดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันไหลลื่นพอสมควรไม่ได้มีช่วงสะดุดที่ทำให้เรางงสักเท่าไหร่อีโอสกายครับยังคงเป็นตัวเรียกความสนใจในแมตช์ได้ดี การใส่ท่าในแต่ละช็อตก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ ช่วงจังหวะตอนจบของแมตช์ถือว่าทำได้ค่อนข้างสร้างสรรค์และน่าสนใจ แต่ถ้ามันมีอะไรที่หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงมากกว่านี้สักหน่อยตัวแมตช์ก็น่าจะน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ตอนจบอีโอสกายใส่ moonsault นาทาเลียกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Judgment Day ครับฟินบาเลอร์บอกว่า JD ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย จริงๆ แล้วเนี่ยฉันควรจะได้ฉลองแชมป์2เส้นในวันหยุดนี้ แต่ตอนนี้แม่งไม่เหลือสักเส้น ลีมอร์แกนบอกว่าราเคลช่วยบอกฟินทีนะ ว่าฉันเนี่ยบอกแล้วให้อยู่ห่างๆของเดเมียนพีทเอาไว้ เพราะว่าฉันเนี่ยรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ฟินบาเลอร์บอกว่า JD บอกลีฟทีว่านางมีปัญหาของนางเองอย่างเลียริปลี่ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน คอนดอร์บอกว่าเฮ้ยพวก ไม่เอานะนี่มันคริสต์มาสนะเว้ย ถ้าพวกนายไม่อยากพูดกัน ฉันจะไปพูดกับอดัมเพียสเอง ฉันจะท้าเจอเดเมียนพีทคืนนี้ ฉันจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อครอบครัวของเรา ฉันมีแผนแล้ว เดี๋ยวฉันมา เจดีแมคโดน่าบอกว่า คริสต์มาสทั้งที ขอให้แม่งไม่มีดราม่าสักวันได้ไหมวะ แต่ภาพที่เจอูโซกับเซมิเซนะครับ เซมิเซบอกว่า เจ นายมาได้ไง นายไม่บอกฉันเลยว่านายจะมา ขอบใจมากที่ออกมาช่วยกัน เจอูโซบอกว่า แน่นอนดิว่าเพื่อน ฉันต้องมาเอาคืนดูที่มันทำให้ฉันต้องพักเนี่ยถึง 3 สัปดาห์ ตอนนี้เนี่ยนายยังเจ็บอยู่ใช่ไหมเซมิ ฉันจะไปจัดการมันเอง เซมิเซบอกว่า ไม่ ฉันจะเป็นคนจัดการดูเองไม่เป็นไร เพราะว่าฉันเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ เจอุโซบอกว่าโอเคโอเค แต่ฉันจะเป็นคนต่อไปที่กระทืบดูแมคอินไทร์ แต่ภาพมาคู่ 2 ครับอากิระโทซาวะเจอกับแชดเกเบิลตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคนแชดเกเบิลได้เปรียบแล้วก็จบแมตช์ไปอย่างสบายๆนะครับ ตอนจบแชดเกเบิลใส่ ankle lock กดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาคู่ 3 ครับโดมินิกเจอกับเดเมียนพลีสตัวแมตช์นี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน คือมันออกมากันทุบๆ เตะๆต่อยๆ เพื่อรอให้ Judgment Day ออกมารุมกระทืบเดเมียนพลีสแค่นั้นนะครับ หลังจากที่ Judgment Day ออกมากระทืบเดเมียนพลีสแล้วเนี่ย The War Raider ก็เข้ามาช่วยเดเมียนพลีสนะครับ แต่ภาพมาที่เซธโรลลินถูกสัมภาษณ์เรื่องของ CM พังเซธโรลลินบอกว่า ผมพยายามอธิบายความรู้สึกของผมที่มีต่อ CM พังหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้อยากจะบอกว่าทุกคนเมินผมหรอกนะ แต่เขาต้องการที่นี่ ในขณะที่ที่นี่เนี่ยไม่ได้ต้องการเขาเลย ความกลับกรอกของเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกค้างคาใจ มันยากมากสำหรับผมที่จะปล่อยไป นี่คือการต่อสู้ มันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ไม่ต้องสงสัยเลย นี่คือการต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดในวงการมวยปล้ำตอนนี้ นี่คือแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม และผมต้องการมัน หลังจาก Survivor Series ปีนี้ เมื่อเห็นเขาประชันหน้ากับโรมันเลน นิ้วของโรมันเลนเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าในขณะที่ CM Punk ทำท่า Go to Sleep อันไร้สาระของเขา ฉันรู้สึกอยากขว้างรีโมทใส่ทีวีเหลือเกิน มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างใน ฉันรู้สึกว่าพอแล้ว ฉันทนไม่ไหวอีกแล้ว ฉันต้องการให้โลกได้เห็นมัน นี่คือจังหวะที่สมบูรณ์แบบ Netflix การเปิดตัวทุกสายตาจะจับจ้องมาที่แมตช์นี้ และถ้าจะตอบคำถามของคุณ ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คุณจะได้เห็นด้านหนึ่งของฉันที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน มันจะดิบ มันจะดุ มันจะเดือด มันจะรุนแรง ฉันต้องดึงปีศาจตัวนี้ออกมาจากจิตใจของฉัน ฉันต้องกำจัดมันไปให้ได้ ฉันต้องตัดเนื้องอกที่เป็นพิษนี้ออกจากสมอง ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันคงไปต่อไม่ได้ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กระทืบ CM Punk แต่ภาพมาคู่ 4 ครับ The Miz เจอกับ Dexter Lumis ตัวแมตช์นี้ก็ไม่มีอะไรครับทุกคน ทั้งสองกลุ่มออกมาซัดกันนัวจนแมตช์ยกเลิกก็แค่นั้น ตัดภาพมาที่ The War Raider กับ Damian Priest ครับ The War Raider บอกว่า เราทำเรื่องนี้กันมาตลอด พวกเราอาจจะไม่ใช่เพื่อนกัน แต่นายมาช่วยพวกเรา พวกเราก็เลยออกมาช่วยนาย Damian Priest บอกว่าได้เลย ถ้านายอยากเปิดศึกกับ Judgment Day ฉันจะช่วยพวกนายด้วย ตัดภาพมาที่ New Day เปิดตัวออกมานะครับ New Day บอกว่า โจ นายเป็นนักพากย์มานานแค่ไหนแล้ววะ มันไม่มากพอสินะที่จะรู้ว่างานของนายเนี่ยไม่ใช่การแสดงความคิดเห็น งานของนายคือการออกมาที่นี่และบอกความจริงกับผู้ชม เหมือนที่เราทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และสัปดาห์ก่อนหน้านั้น ชัดเจนเลยว่าในปี 2024 เนี่ย ความจริงกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการใช่ไหม เวด ผมเห็นคุณรู้สึกเห็นใจอีนะ มันก็ดี เพราะว่าคุณกับอีเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน คือทั้งคุณและอีไม่มีความกล้าพอที่จะผูกเชือกรองเท้า และกลับขึ้นมาสู่สังเวียนอีกครั้ง เราสามารถลงมือกับอีได้ เราสามารถทำให้เขาเจ็บหนักได้ เราสามารถเอาชนะเขาที่นี่ในที่ที่เขายืนอยู่บนสังเวียนนี้ได้ เราสามารถทำให้เขาถูกหามออกจากสนามได้อีกครั้ง แต่เราไม่ทำ แล้วทำไมทุกคนยังโกรธอยู่วะ คืนนี้เนี่ยควรจะเป็นคืนที่ฉันได้กลับบ้าน สำคัญกว่านั้นมันควรจะเป็นคืนที่แม่ของฉันเนี่ยได้กลับมาบ้านด้วย ซึ่งฉันซื้อบัตรเครื่องบินให้เธอจากกานาแอฟริกันตะวันตก เพื่อมาเยี่ยมฉันที่บอสตัน เมืองบ้านเกิดของฉัน และแม่ของฉันยังนั่งอยู่แถวหน้าตรงนี้ด้วย เธอนั่งเครื่องบินมากว่า 20 ชั่วโมงเพื่อมาเห็นฉันที่นี่ และคุณกำลังทำให้ประสบการณ์ของเธอเนี่ยแย่ลง นี่คือแม่ของฉัน นี่คือผู้หญิงที่สอนให้ฉันเป็นชายอย่างที่ฉันเป็นได้ในวันนี้ เธอไม่สมควรเห็นลูกชายของเธอถูกโห่จากบ้านเกิดของตัวเอง เรามอบ 10 ปีที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับพวกคุณ และแม่ขอโทษนะครับสำหรับการกระทำของผู้คนเหล่านี้ คุณไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ คุณไม่ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อเจออะไรอย่างนี้ ให้ผมได้กอดแม่หน่อยนะครับ แม่โคฟี่คิงสตันปฏิเสธที่จะกอดโคฟี่ครับ แล้วเดินออกจากสนามไป แต่ภาพมาที่เรมิซิโอเข้ามาหานิวเดย์นะครับ เรบอกว่าโคฟี่ฉันคิดเรื่องที่นายพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องการเป็นหัวหน้าห้องแต่งตัว ฉันเลยอยากจะมาขอโทษพวกนาย ฉันแค่รู้สึกว่าฉันจะต้องรับผิดชอบทุกคนเท่าที่ฉันทำได้ เพราะงั้นสิ่งที่พวกนายทำกับบิ๊กอีมันไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ถ้านายอยากจะแก้ไข นายต้องเริ่มด้วยการขอโทษ นิวเดย์บอกว่าเดี๋ยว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 ขอโทษใครวะ ขอโทษนายเหรอ หรือคนในห้องแต่งตัว ทำไมเราต้องขอโทษด้วย พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ไม่เอานะนี่พวกนายหนุนหลังอีเหรอ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราแค่ไม่ต้องการอี เรมิซิโอบอกว่าโอเค ไม่เป็นไร แต่นายอย่ามาพูดว่าฉันไม่พยายามก็แล้วกัน อีกอย่างนายต้องได้ยินคำนี้ New Day suck New Day suck ตัดภาพมาคู่ 5 ครับเซมิเซนเจอกับดรูแมคอินไทร์ ตัวแมตช์โอเค แต่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคน เอาจริงๆ คือดรูแมคอินไทร์มันนวดไปเรื่อยๆ แทบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับ ก่อนที่เซมิเซนเนี่ยจะใจสู้ลุกขึ้นมา เรียกความรุนในช่วงท้ายทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความสนุกมากขึ้น คืออาจจะไม่ได้แย่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าสนุกอะไรขนาดนั้น ตอนจบดรูแมคอินไทร์ใส่ Claymore กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับดรูแมคอินไทร์อัดเซมิเซนต่อก่อนที่เจอูโซเนี่ยจะออกมาช่วย หลังจากนั้นครับบัตรลายมือ 2 ก็เข้ามารุมอัดเจอูโซ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกอิโอสกายเข้ารอบ Intercontinental Tournament เหตุการณ์ที่ 2 The War Raider กับ Damian Priest จะเจอกับ Judgment Day สัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 3 Final Testament กับ Wyatt Sicks เข้ามาซัดกัน เหตุการณ์ที่ 4 Rey Mysterio เข้ามาด่า New Day เหตุการณ์ที่ 5 Bloodline มือ 2 เข้ามากระทืบ Jey Uso และ Sami Zayn สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรก Intercontinental Tournament Alba Fyre Iyo Sky Natalya Iyo Sky เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 อากิระโทซาวะเจอกับแชดเกเบิลแชดเกเบิลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 โดมินิกมิสเตริโอเจอกับเดเมียนพีทคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ คู่ที่ 4 เดอะมิสเจอกับเด็กสเตอร์ลูมิสคู่นี้ก็ไม่มีการตัดสินเหมือนกัน คู่ที่ 5 เซมิเซนเจอกับดรูแมคอินไทร์ดรูแมคอินไทร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ทุกคน คือนอกจากแมตช์ Intercontinental ฝั่งหญิงแล้วเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรที่มีความเป็นรูปเป็นร่างเลย การต่อสู้ของแมตช์อื่นๆเนี่ยมันเหมือนการย้ำฆ่าเวลาให้มันหมดไปอ่ะไม่ได้มีช็อตลุ้นหรือความน่าสนใจอะไร โดยเฉพาะแมตช์ของโดมินิกกับเดเมียนพีสเนี่ยแมตช์แม่งเหมือนไม่ได้เตรียมตัวกันมาทุกคน การปล้ำมันหล่อๆแหละๆมาก มันทำให้ความสนุกในด้านของแมตช์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยในสัปดาห์นี้ ในด้านของเนื้อเรื่องครับ ดรูแมคอินไทร์ก็คงย้ำเรื่องการเล่นงานบัตรลายมือหนึ่งต่อไป ซึ่งตอนนี้เจอูโซก็กลับมามีส่วนร่วมอีกคนนึงแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปหลายสัปดาห์ และในขณะเดียวกันครับบัตรลายมือ 2 ก็ให้ความช่วยเหลือกับดรูแมคอินไทร์เช่นเดียวกัน เพื่อทำตามเป้าหมายของพวกเขา นั่นก็คือการโค่นล้มบัตรลายมือหนึ่งอย่างโรมันเรน มันเหมือนกับว่าทางบัตรลายมือหนึ่งเนี่ยมันยังดูแข็งแกร่งกว่าทุกคน เพราะว่าเพิ่งชนะใน WarGames มาใช่ไหม ก็เลยจำเป็นจะต้องให้ดรูแมคอินไทร์เนี่ยเข้ามาล่าพวกนี้ต่อ เพราะไม่ว่ามองมุมไหนครับดรูแมคอินไทร์ก็เป็นนักมวยปล้ำที่ดูอันตรายสุดๆเสมอ ก็เป็นการบิวอัพไป ไม่แน่ใน Raw on Netflix นะครับดรูแมคอินไทร์เนี่ยอาจจะมาช่วยโซโลก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ตามครับดรูแมคอินไทร์ไม่ใช่หนึ่งในสมาชิกของบัตรลาย ในด้านของการจับกลุ่มที่ออกมาไล่ตืบกันในวันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะขอพูดรวมๆกันละกันทุกคน เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มมากที่ออกมาตีกัน Wyatt Sicks Alpha Academy Judgment Day นะครับ คือมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้กลุ่มคนพวกนี้มีพื้นที่ แต่ว่ามึงทยอยทยอยกันมาก็ได้นึกออกไหมคือตอนที่มึงไม่มีแม่งก็ไม่มีอะไรโผล่มาเลยพอบทมึงจะมีมึงก็ขนมากันเยอะแยะ จนทำให้โชว์เนี่ยมันเสียคุณภาพไปพอสมควร คือแบบแม่งมี3แมตช์เลยนะเว้ยทุกคน3แมตช์เลยนะเว้ยที่แม่งมีปัญหารูปแบบเดียวกันอะออกมาปล้ำปล้ำห่วยๆแล้วก็ให้คนแม่งออกมาตะลุมบอลกัน มึงฉายหนังซ้ำ3รอบ4รอบอะถึงแม้คู่เอกมันจะดูดีกว่าคู่อื่นก็เหอะแต่แม่งก็เป็นการปล้ำเพื่อรอให้Bloodline ออกมากระทืบกันแค่นั้นเองเนื้อเรื่องระหว่างกลุ่มเนี่ยแม่งเยอะแบบเยอะเกินไปมากๆ และแม่งไม่มีคุณภาพแบบสุดๆ เราเข้าใจเรื่องของการปูเนื้อเรื่องในระยะยาวนะครับที่แบบมันจะต้องบิวอารมณ์ก่อนบิวเนื้อเรื่องมาก่อนก่อนที่จะมาถึงจุดหักล้างกัน ตัวอย่างเช่น New Day ที่มันทำออกมาได้ดี ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร แต่ว่าพอมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเนี่ยมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า 4 5 6 7 กลุ่มมึงออกมาตีกันพร้อมกันทีเดียว มึงมีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่บิวบิวขึ้นมาวะมึงมาบิวแล้วก็มาแตกพร้อมกัน 4 5 กลุ่ม เนื้อเรื่องแม่งเหมือนเดิมเลย ช่วงกลางโชว์เนี่ยผมเบื่อมาก เพราะว่าแม่งมีแต่เนื้อเรื่องเดิมๆ คือมึงออกมาตีกัน มึงออกมาตีกัน มึงออกมาตีกัน แล้วก็แยกย้าย คือแบบอะไรวะ มึงจะไม่ทำอย่างอื่นเลยหรือไง แม่งก็เลยทำให้ตัวแมตช์ไม่ได้มีความสนุกสนาน แล้วก็ไม่ได้มีคุณภาพ เพราะว่าแม่งก็แค่หลอกคนออกมาตีกัน ส่วนในด้านของ New Day กับ Rey Mysterio ครับ เรามองว่า 2 กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องราวกันต่อไปแบบค่อนข้างแน่นอนนะ เพราะว่า Rey Mysterio เนี่ยมันออกมา 2 รอบแล้วเนกออกปะและแม่งก็ออกมาด่า New Day เราก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า Rey Mysterio เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะผลักดัน New Day ให้กลายเป็นตัวร้ายที่สมบูรณ์มากขึ้น เพราะว่า Rey Mysterio เนี่ยมันเป็นนักมวยปล้ำแบบขวัญใจคนดูอ่ะนึกออกไหมพ่อแก่แม่ยกอะไรแบบนั้นอ่ะแต่ก็สามารถแพ้ได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่คนไม่ได้รู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจเท่าไหร่นัก คือถ้าชนะกูก็เฮ ถ้ามึงแพ้ก็ไม่เป็นไร ดังนั้นแล้วนี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ New Day ในตอนนี้ เพื่อยกระดับพวกเขาให้เป็นตัวร้ายที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Raw นะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ